ตรงที่เป็นที่จับของอ่ะเอาไปรอ
ขายเนี่ย75 85 95ถามว่าถ้าเทียบกับตามสั่งทั่วไปสูงไหมสูงแต่บดให้เยอะราคาเนี่ยให้เหมือน2จานเลยได้เยอะผู้ชายกินอิ่มผู้ชายตัวใหญ่ๆกินอิ่ม ผู้หญิงนี่จุกๆครับ
ค้าบ่นว่าไงบ้าง
ก็เป็นไวรัลร้านนี้มั่วมากอะไรอย่างนี้มาก
เป็นไปเล่าว่ามั่วใช่ไหม
ว่ามั่วแล้วก็ใน Google Map ก็โดนแบบ1ดาว1ดาวตลอดว่ามั่วมั่วขนาดอาหารอร่อยแล้วถ้าอาหารไม่อร่อยนี่โดนวันก่อนก็ว่าบอกเนี่ยสมคำล่ำลือเลยนะ
สมคำล่ำลือที่เขาลือกันจริง
สมคำล่ำลือเลยคืออร่อยแต่มั่ว คือจริงๆก็อยากจะขอโทษจริงๆนะถ้าเกิดว่าบางทีบางท่านมาแล้วแล้วเจอที่โบขอโทษจริงๆนะ คือแบบขอโทษจริงๆคือไม่สบายใจเลยนะแล้วก็พยายามแก้ไขโบก็ยังขอบคุณนะแบบขอบคุณมากๆเลยนะลูกค้าที่มายืนว่าโบ๊ทข้างหน้านะ จริงๆเสียงเหล่านี้เป็นเสียงที่ทำให้โบ๊ทอยู่ได้นะเพราะโบ๊ทจะไม่มีสิทธิ์รู้เลยถ้าลูกค้าไม่มาบอกโบ๊ทจะขอบคุณตลอด
ขอให้มาว่ารับได้
ใช่ว่ารับได้ขอให้พูดคือโบ๊ทถือว่าอย่างนี้คือถ้าลูกค้าว่าเราแสดงว่าลูกค้า ใส่ใจอะแต่ถ้าลูกค้ากินแล้วไม่ชอบแล้วไปเลยแล้วไม่พูดเราไม่มีโอกาสได้ปรับปรุงเลยนะ อันนี้เก็บมาก่อนนอนแล้วก็มานั่งคิดว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มาวิเคราะห์นะแล้วก็แก้ไขปรับปรุงให้ระบบมันโอเคแต่มันก็ต้องใช้เวลาเพราะว่ามันโตเร็วอ่ะมันโตเร็วเกินไปมันปรับตัวยังไม่ทัน
มีอะไรไม่ถูกใจก็เดินตรงมาได้เลย
ใช่ใช่ครับเดินน้ำมีอะไรไม่ถูกใจก็เดินมาที่หน้าเคาน์เตอร์เลยมาว่าได้เลยบริการไม่ดีรสชาติเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยไม่อร่อยว่าได้เลยครับคิวมั่วหลุดคิวโดนลัดคิวอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแก้ไขให้ทันทีแต่บางคนก็มารีวิวให้กำลังใจนะบอกว่าพอได้กินปุ๊บหายโกรธเชฟเลยเป็นกำลังใจอย่างดีที่อร่อยแรกๆเนี่ยเรารันคิวไม่ดีด้วยความที่เราตั้งใจจะขายกระจอกกระแจ๊กนิดหน่อยนะซอฟต์แวร์ที่เราเอามาไอ้เครื่องคิดเงินอ่ะมันก็รับได้ในจำนวนจำกัดปรากฏว่าลูกค้าเข้าออกตลอดเวลาเลยไอ้เครื่องเนี่ยมันรับไม่ได้ มันรวนบางทีออเดอร์เข้าสมมติลูกค้าสั่ง4มันปริ้น3อะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออันนี้มันก็เกิดจาก หนึ่งก็คือเครื่องมือที่เรามีมัน
ใช่ครับเกิดจากเครื่องมือเราวางแผนผิดด้วยแล้วก็จัดการผิดรับมือไม่ทัน คือจุดเปลี่ยนมันคือเร็วมากพอขายปึ้งลูกค้าเต็มซอยรถจอดเต็มหมดเลยเต็มซอยหมดเลยจนชาวบ้านเขามาว่าไปจอดรถรบกวนเขาอะไรอย่างเงี้ยเราทำเราอยากทำสนุกสนุกลูกค้ามากินแล้วยิ้มแย้มทีนี้พอลูกค้าเข้ามาเต็มเราก็รับไม่ทันอาทิตย์2อาทิตย์แรกนี่เขามีผลตอบรับที่แย่มากกลับมาก็คือเครียดนอนไม่หลับเลยนะว่านอนไม่หลับเป็นอาทิตย์เลย ลูกค้าบอกอร่อยนะแต่ระบบจัดการไม่ได้เรื่องมีการรันคิวผิดเพิ่มคนมาเราก็ยัง train ไม่ดียัง train ไม่ลงตัวระบบก็ยังไม่ลงตัวระบบสแกนสั่งก็ยังมีปัญหาเรารับมือไม่ทันไงทีนี้ก็เป็น feedback ที่ลบกลับมาในโซเชียลเลยคือว่าเป็นดราม่าว่าแบบร้านนี้คิวมั่วนะรอนานกินสุกี้รอเป็นชั่วโมงลูกค้ามาด่าหน้าเคาน์เตอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเครียดเครียดนอนไม่หลับเลยก็คุยกับแฟนว่าเฮ้ยแบบนี้มันผิดจุดประสงค์เราแล้วนะคือเราอยากทำแบบสนุกสนุกนะบางทีแบบเราก็เข้าใจอ่ะลูกค้าต้องหิวอ่ะ
ตั้งใจมากิน
ตั้งใจมากินบางคนก็รับได้บางคนก็มาไกลบอกพี่มาไกลของหมดเราก็ไม่สบายใจแล้วก็ต้องขยายหลายๆเตาที่แรกผัดกัน 2คน
ทีแรกตั้งใจ
<laughs> ผัดกัน2 คนผัดเองกับน้องอีกคนนึงตอนนี้ผัดกัน8คนพนักงาน15คนแล้ว15คนมันเริ่มไม่สนุกแล้วนะยังไงแล้วก็ยังเหมือนเดิมให้เยอะเหมือนเดิมเพราะว่าจะไม่ลืมจุดประสงค์แรกหรอกว่าต้องการเป็นรสชาติที่อร่อยราคาเข้าถึงไม่ใช่ว่าบอกเป็นโบราณแล้วโอ้โหทำห่อใบลองใบตองห่อเชือกกล้วยอะไรเงี้ยสร้าง
ทำ
value แล้วจะมาคิดแบบแพงๆคืออยากสร้าง value แต่ว่าเอาแบบที่ลูกค้าสามารถมานั่งทานได้ทุกวันเป็นอาหารที่ได้กินทุกวันได้ที่แบบเศรษฐกิจแบบเนี้ยที่มันขายดีแล้วเร็วขนาดนี้เพราะว่าหนึ่งเราผัดหน้าร้าน เราทำเป็นฉากกั้นขึ้นมาลูกค้าบางคนบอกว่าเหมือนกินอยู่ที่จีนเลย feel แบบ street food จีนอ่ะก็คือคนผัดเรียงกัน 7-8 คนแล้วก็เชงเชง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 มันก็คนเยอะๆเสียงพูดคุยอะไรเขาบอกมันได้ feel แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลรสชาติอร่อยปากต่อปากแป๊บเดียวปุ้มเต็มเลยแล้วก็ปรับตัวไม่ทัน จากเปิดวันแรกทำ2คนเสิร์ฟอีก2คน แล้วก็ พออีกแค่ประมาณ ไม่ถึง1เดือน2อาทิตย์3อาทิตย์เนี่ยผัดประมาณ8คน
อันนี้คือผ่านไป
3อาทิตย์
3 อาทิตย์เอง
ผ่านไป3อาทิตย์วันก่อนลูกค้ามาอีกทีนึง พี่ทำไมร้านเป็นอย่างนี้ตกใจเลยเพิ่งมาเองทำไมตอนนี้มีคนผัดเยอะจังเขาตกใจเลยคนเยอะ
ชื่อร้านนี้เป็นชื่อของ
ชื่อร้านซุกฉ่อยเนี่ยจริงๆแล้วชื่ออากงอากงเนี่ยชื่อฉ่อย ซุกนี่แปลว่าอา แล้วเราที่บ้านเนี่ยจะเรียกว่าซุกฉ่อยเรียกพ่อเนี่ยก็เรียกอากงว่าซุกซุกซุกเรียกซุกเรียกอาหมดเพราะว่าลูกป่วยง่ายความเชื่อของคนโบราณอะไรเงี้ยเขาก็ไปดูมาว่าต้องให้ลูกเนี่ยเรียกว่าอาแล้วจะดีขึ้นเขาก็เลยเรียกกันว่าซุกซุกลูกทุกคนก็เรียกอากงว่าซุกหมดเลยกลายเป็นซุกฉ่อยทั้งตระกูลก็เรียกกันซุกฉ่อยฉ่อยคือชื่อ
ฉ่อยฉ่อยคือชื่อตัว
ตัวครับซุกคืออาสุกี้เนี่ย ที่แรกเนี่ยเปิดที่นนทบุรีใช้ชื่อว่าสุกี้กิมหยง ใช้ชื่อกิมหยงเปิดได้ประมาณ1ปีผมก็เลยมาขายที่หน้าร้านข้าวแกงที่อยู่โชคชัย 4ด้วยร้านข้าวแกงขายถึง 4:30 นเริ่มขายสุกี้ จาก 4 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืน ในโชคชัย 4เนี่ยยังไม่มีสุกี้ผัดแห้งสไตล์แบบโบราณคือผัดแห้งด้วยกระทะเหล็กก็เลยอยากลองนำมา เปิดที่นี่
ที่มีชื่อกิมหยงนี่มายังไง
ที่ใช้ชื่อสุกี้กิมหยงเนี่ยที่นนทบุรีเนี่ยเพราะว่า วัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบของครัวพี่เล็กเองหรือว่าร้านสุกี้เองเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวัตถุดิบมาจาก หาดใหญ่ แล้วก็ เครื่องปรุงเนี่ยจะเป็นยี่ห้อท้องถิ่นที่ ร้านเก่าแก่ส่วนมากในหาดใหญ่จะใช้ เช่นพวกซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวน้ำพริกเผา กะปิแน่นอนอาหารใต้ก็กะปิเนาะถ้าอย่างสุกี้ก็เป็นเต้าหู้ยี้ เบสมันคือเต้าหู้ยี้ก็เป็นเต้าหู้ยี้ซึ่งคนหาดใหญ่เนี่ยแทบทุกร้านอ่ะเขาใช้มาตั้งแต่แบบรุ่นอากงรุ่นอภอแล้ว
รุ่นดึกดำบรรพ์
รุ่นดึกดำบรรพ์เขาก็ใช้ยี่ห้อนี้กันมาซีอิ๊วขาวอะไรอย่างเงี้ยครับซอสปรุงรส ก็จะใช้เป็นยี่ห้อ ที่เป็นยี่ห้อท้องถิ่น
มีสไตล์ของตัวเอง
ใช่ครับมันก็จะมีเป็นสไตล์ของตัวเองมันเป็นความอร่อยที่ไม่เหมือนความอร่อยของทั่วไป คือทุกที่มันอร่อยอยู่แล้วทุกที่ทุกยี่ห้อมันอร่อยแหละทุกร้านในความคิดผมนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าของผมเนี่ยมันเป็นความอร่อยที่ผมเอามารังสรรค์ให้เนี่ยแบบที่ คนกรุงเทพหรือคนที่ไม่ได้อยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยยังไม่ได้เจอ ก็เลยอยากจะให้ลองชิมดูว่าสไตล์หาดใหญ่เนี่ยโบราณเนี่ยเขารุ่นอภอผมรุ่นอากงผมรสชาติมันออกมาเป็นประมาณนี้นี่คือท้องถิ่น ก็ยกเอามาไว้ที่โชคชัย 4
เต้าหู้ยี้ ของทางโน้นเนี่ยมันเป็นรสชาติยังไง
เต้าหู้ยี้ของที่นู่นหรือของที่ผมใช้เนี่ย มันจะมีความหอมคือถ้าเต้าหู้ยี้ทั่วไปเนี่ยเปิดฝามาแล้วดมเนี่ย มันจะมีความกลิ่นกระแทกจมูกหน่อยๆแต่เป็นกลิ่นหมักดองที่เยอะกลิ่นกระแทกจมูกน่ะ แต่พอมันเป็นเต้าหู้ยี้อันนี้เนี่ยซึ่งมีราคาสูงกว่าราคาท้องตลาดเนาะมันก็จะเป็นโหลเป็นขวดโหลมา ก็กลิ่นมันจะเบากว่าหมายความว่ากลิ่นหมักเนี่ยมันไม่แรงไม่กระแทกจมูก แล้วก็จะมีความหอมกว่าแล้วก็มีสีที่แดงกว่าเวลาทำน้ำจิ้มสุกี้มาสีจะสวยกว่ายี่ห้อทั่วไป คือน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ทั่วไปเนี่ยต้องอธิบายก่อนมันแดงเพราะซอสพริกแล้วก็พริกก็ทำให้แดง
สิ่งที่ของเรา
ของเราเนี่ย มันแดงเพราะว่าอังคักตัวอังคักเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เต้าหู้ยี้มันแดง มันก็จะเป็นสูตรที่อังคักเยอะ เอาอังคักเยอะ มันก็แดง แล้วก็หอม ก็เลยทำให้น้ำจิ้มเราเนี่ยไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครยังไงคือเราเป็นน้ำจิ้มที่เบสเต้าหู้ยี้นำ ไม่ใช่เบสเป็นซอสนำเหมือนทั่วไปเจ้าอื่น
รสชาติเป็นยังไง
ๆรสชาติเนี่ยคือมันจะมีความเค็มมีความหวานมีความหอม ของเต้าหู้ยี้ มีความหวานจากน้ำตาลจากซอสนิดหน่อย แล้วก็มีความเปรี้ยวมาจากมะนาวสับปะรด
รวมๆแล้วมีรสไหนบ้าง
รวมๆแล้วก็มี เปรี้ยว หวานมันเค็มทุกรสมันจะมาบรรจบกันพอดี มันครบอยู่ในนั้นเลยแต่บางท่านอาจจะติดต้องลูกค้าบางท่านอาจจะติดทานแบบน้ำจิ้มที่มันเป็นน้ำจิ้มสุกี้แบบซอสเยอะๆซอสพริกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รสจัดๆเผ็ดๆแต่ของโบ๊ทเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นเต้าหู้ยี้นำเพราะฉะนั้นความเผ็ดมันจะไม่เท่ากับที่เจ้าอื่นทั่วไป ครับ
เค็มไหม
เค็มนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเค็มมากจะพูดยังไงดีเค็มนัวๆแล้วมีมะนาวตัด เค็มนัวๆมีมะนาวตัด
เค็มจากเต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้ใช่ครับเต้าหู้ยี้ของเราเนี่ยมันไม่เค็มโดด มันจะมีกลิ่นหอมก็เลยทำให้น้ำจิ้มเนี่ยมันต่างนะแล้วที่สำคัญที่ต่างคือน้ำจิ้มเราเนี่ยทำสด วันต่อวัน แล้วไม่เคี่ยวด้วยคือทำเราปั่นเนี่ยเราเอาวัตถุดิบมาปั่นนะพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีกระเทียมดองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็ปั่นสดเลยทำแล้วก็ขายเลยพอไม่เคี่ยวเนี่ยไม่ว่าจะไอ้รากผักชีหรือว่ากระเทียมอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันยังอยู่ครบ
ก็จะเป็นกลิ่นของความสดใหม่
ใช่ครับ
สูตรน้ำจิ้มนี่เราเอามาจากไหน
คือที่บ้านเนี่ยที่หาดใหญ่เนี่ย เป็นร้านอาหารโบก็โตในร้านอาหารคุณพ่อก็ทำร้านอาหารส่วนญาติญาติพี่น้องของคุณพ่ออย่างเงี้ยครับแล้วก็รวมถึงอาพ่ออากง เขาก็ทำร้านอาหารเหมือนกันคือทำร้านอาหารทั้งตระกูลว่างั้นเถอะ เราก็ขายอาหารใต้ผสมกับอาหารไทยอาหารจีนในเมืองหาดใหญ่สาย1สาย2สาย3ในละแวกตรงนั้นเลยในดาวทาวน์หาดใหญ่เลยเป็นร้านเก่าแก่ ที่ร้านไม่ได้ขายหรอกสุกี้แต่ว่าในครอบครัวเขาก็ทำทานกันเนาะกงกงก็ทำทานอาผอก็ทำทานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเมนูประจำบ้านอะที่เขาทำทานกันอยู่แล้วครอบครัวอย่างเงี้ยครับเวลาเขาคุยทานข้าวเขาคุยกันเรื่องอะไรเขาคุยกันเรื่องนี้แหละเรื่องอาหารอันนู่นดีไม่ดีนี่โบก็ซึมซับมาว่าอันนี้เขาใส่แบบนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจำเก็บตรงนี้มาแล้วเราก็มาลองทำเราก็ปรึกษาก็ถามที่บ้านว่าตอนที่อากงทำตอนนั้นทำยังไงแล้วก็ลองมาลองทำดูแล้วก็ปรับนิดหน่อยเพื่อให้มันเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากขึ้นโบราณอาจจะไม่ใส่หวานเลยอันนี้ก็อาจจะใส่หวานนิดนึง
จากบ้าน ครอบครัว โบราณนี่ไม่หวานเหรอ
จริงโบราณไม่ทานหวานนะ ไม่ทานหวานเลย
อ๋อโซนโน้นของเขาไม่หวาน
ใช่ใต้ไม่กินหวานเลย ก็คือภาคใต้เนี่ยเขาจะไม่ทานหวานเลย อย่างเขาผัดซีอิ๊วอย่างนี้นะราดหน้าอย่างนี้นะเขาไม่ใส่น้ำตาลเลยมันจะมีกลิ่นความหอมจากเต้าเจี้ยวจากซีอิ๊วขาวน้ำตาลไม่ต้อง
น้ำจิ้มนี่เราให้ใครชิมบ้างทำแรกๆเนี่ย
ก็มีเรียกเพื่อนๆมาชิม แล้วก็ พอเริ่มปรับได้ก็เริ่มให้ญาติๆมาชิมแล้วก็ให้อาโกชิมบ้างอะไรชิมบ้างไม่กล้าให้เขาชิมก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ้ยมันเสียชื่อตระกูลหมดเขาก็บอกว่าโอเคอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับเขาก็ชอบ
พอรู้สึกว่ามันเข้าที่แล้วก็ค่อยให้คนเก่าคนแก่ชิม
ใช่ใช่ครับทีแรกยังไม่เข้าที่ก็ยังไม่ให้ชิม พอได้น้ำจิ้มแล้วก็ไปเปิดที่นนทบุรีเลยไปก็ไม่คิดว่าจะขายดีหรอกไปทำเพราะว่าพอดีเพื่อนอ่ะ มีที่อยู่ตรงนั้นบอกว่าที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแบบลองไปทำเล่นๆดูไหมอ่ะบดไปปรากฏว่าลูกค้าชอบขายดี ก็เลยอ้าวตรงนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ตรงที่โชคชัย4เนี่ยนั้นเรามาขายตรงนี้ด้วยดีกว่าก็เลยใช้ที่ให้มันเป็นประโยชน์ทรัพยากรที่มีให้มันเป็นประโยชน์
เล็กใหญ่ขนาดไหน
ตรงนี้ด้วยความที่เราขายข้าวแกงอยู่แล้วแต่เย็นที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเนาะโบ๊ทก็อยากจะว่าเอาสุกี้โบราณรุ่นอากงอาพ่อเขาทานสไตล์แบบนี้ก็อยากจะมาขายแบบนิดหน่อยนะตั้งใจว่าตั้งแบบเตาเหมือนตลาดนัดอ่ะขายหน้าร้านคือที่ทำเนี่ยคิดถึงอากงด้วยใช้ชื่ออากงชื่อซุกฉ่อยที่ชื่อแกไม่อยู่แล้วก็เลยคิดถึงแกว่าใช้ชื่อแกแล้วก็ทำสนุกสนุกแกเป็นคนอารมณ์ดีว่าแกเป็นคนตลกมากเพราะฉะนั้นจริงๆร้านเนี่ยอยากจะทำให้มันแบบเป็นบรรยากาศให้มันอารมณ์ดีแต่ตั้งแต่2-3อาทิตย์แรกนี้โดนใส่ตลอดเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องทำให้ดีหน่อยอยากให้ลูกค้า เรียกว่าพึงพอใจน่ะ
เพิ่มมายังไงอาทิตย์แรกเนี่ยจำนวนลูกค้าเนี่ยยังมีความยังปกติยังเล็กๆน้อยๆอยู่ไหมอาทิตย์แรก
คืออาทิตย์แรกพอเลิกอาทิตย์แรกก็ยังจุกจิกอยู่อาทิตย์ที่2เนี่ยเริ่มแน่นแล้วพออาทิตย์ที่3เนี่ยคือแจกบัตรคิวเลยพอถึงจุดที่แจกบัตรคิวเนี่ยโบ๊ทก็เลยคิดว่ามีคนที่ฝีมือมีพอฝึกได้ก็ต้องเอามาเลยได้ 7-8 คนโบ๊ทก็ยืนติดอยู่ในครัวเลยไม่ได้ก็โบ๊ทก็ตีกลับไม่ได้ตีกลับ
จำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราได้วางแผนมาก่อนไหม
ลูกค้าที่เพิ่มขึ้นนี่คือไม่ได้วางแผนมาก่อน คิดไหมแอบคิดว่าอีกหน่อยอาจจะผัดจาก2คนเป็น3คน4คนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยๆเพิ่มมา
ถ้าลูกค้าประมาณนี้ในแผนเดิมน่าคาดว่า น่าจะใช้เวลาประมาณสักกี่เดือน
จริงๆคิดว่าสัก6 เดือน6 เดือนนี่คือก็เร็วมากแล้วนะคือในความคิดคือแบบคิดเข้าข้างตัวเองเลย3 เดือนเพิ่มมาอีกสักคนหนึ่ง6 เดือนนี้ต้องมีนะสัก 4-5 คนเผื่อว่าตัวเองไม่ต้องผัดอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าเพราะเป็นแบบนี้เราไม่ได้ทำแล้วเราต้องมาบริหารแทนที่ไม่ได้อยากบริหารคืออาจจะงงงสลับเอ้ยทำไมวะไม่อยากบริหารคืออยากทำเนี่ยชอบทำแล้วก็ให้ลูกค้าทานอร่อยนี่กลายเป็นว่ามันก็ต้องเป็นบริหาร ก็เริ่ม
เครียดละ
ใช่ก็เริ่มเครียดแล้วคืออยากแค่ผัดอะไรอย่างเงี้ยผัดให้อร่อยโฟกัสที่อาหาร
จากอยากเป็นคนทำอาหารอยู่หน้าร้าน
ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องกลายเป็นบอสแล้ว
ใช่ครับอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ไปแอบผัดมา พอผัดไปผัดไปหันมาอีกทีนึงข้างหน้านี่มั่วแก๊ปยืนรอกัน6 คนแล้ว7 คนแล้ว โบก็ต้องไปดูที่รันคิวอีกที่หน้าร้าน ต้องเปลี่ยนแผนเราจะไปผัดตลอดอย่างนั้นไม่ได้ต้องแบ่งเวลานะ
ตอนนี้มีกี่เมนู
ตอนนี้ก็จะมีสุกี้แห้งสุกี้น้ำมีผัดหมี่ฮกเกี้ยน มีก๋วยเตี๋ยวคั่ว แล้วก็ข้าวผัดซุกฉ่อยข้าวผัดซุกฉ่อยนี่คือผัดเหมือนข้าวผัดนะแต่ว่า เอาน้ำจิ้มสุกี้ใส่ลงไปนิดนึงมันก็จะมีความหอมหอมซอสหน่อยๆแล้วก็มีกะเพราโบราณมีข้าวผัดรถไฟข้าวผัดรถไฟหาดใหญ่ก็เป็นข้าวผัดใส่ซีอิ๊วดำข้าวผัดโบราณ
ข้าวผัดรถไฟหาดใหญ่ด้วย
ใช่ครับแล้วก็เมนูอีกเมนูหนึ่งที่ขึ้นชื่อที่ต้องสั่งก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วหมูคั่วเนื้อก๋วยเตี๋ยวคั่วเนี่ยโบ๊ทก็จะมีน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวคั่วที่ปกติแล้วร้านทั่วไปเขาก็เอาซอสพริกให้แต่ของโบ๊ทจะเป็นน้ำจิ้มที่ทำเองเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆซอสพริกแต่ก็ไม่เชิงมันก็จะมีความหวานเปรี้ยวหน่อยๆพอดีกินกับก๋วยเตี๋ยวคั่วตัดเลี่ยนแล้วก็มีหมี่ฮกเกี้ยนหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยก็จะเป็นแบบผัดแบบภาคใต้นะก็คือก็จะเป็นน้ำขลุกขลิกที่หาดใหญ่ก็เรียกว่าผัดหมี่ฮกเกี้ยนก็ได้หรือว่าผัดหมี่เหลือง
ที่หาดใหญ่เขาผัดแบบนี้ใช่ไหม
ที่หาดใหญ่ก็ผัดแบบนี้คือมันจะมี2แบบคือเป็นผัดแห้งเลยกับผัดแบบขลุกขลิก โบ๊ทว่าผัดขลุกขลิกมันทานง่ายกว่า ผัดแห้งก็เหมือนผัดซีอิ๊วเราใช้หมี่เหลือง ยังไม่ได้ทำ ก็ทำเป็นน้ำขลุกขลิก
วิธีกินนะต้องกินยังไง
สุกี้แห้งก็ทานกับน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ตัวสุกี้เนี่ยเราผัดกับน้ำจิ้มมาแล้วหน่อยนึงเพื่อให้มันมีความหอม แล้วก็มีน้ำจิ้มเสิร์ฟให้เยอะอยู่แล้วขอเพิ่มได้ให้เติมตลอดจริงๆนะสุกี้เนี่ยโบ๊ทว่ารสชาติมันกลมกล่อมอยู่แล้วนะน้ำจิ้มเนี่ยแทบจะใส่นิดเดียวโบ๊ททานเองเนี่ยโบ๊ทใส่แค่นิดเดียวเองแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะชอบน้ำจิ้มมากแล้วก็หมดทุกโต๊ะก็ทานน้ำจิ้มเยอะก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะแต่จริงๆอ่ะน้ำจิ้มมันเข้มข้นนะมันนัวอยู่แล้วนะเพราะด้วยความที่มันเป็นแบบจีนนะแบบโบราณเนาะรสมันจะไม่ได้เผ็ดจัดเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปเนี่ยคือต้องลบภาพจำคำว่าสุกี้เดิมก่อนมันจะไม่ได้แบบว่าพริกเยอะๆเหมือนสุกี้ร้านดังนะมีกระเทียมซอยมาให้มีพริกมาให้มีมะนาวมาให้อะไรเงี้ยมันจะไม่ได้รสแบบรสจัดแบบนั้นมันจะเป็นแบบความหอมของเต้าหู้ยี้แล้วก็มีความหวานเค็มที่มันพอดีคืออันนี้คือมันเป็นรสโบราณจริงๆแล้วก็ โบทเชื่อว่าน้อยเจ้านะที่อยู่ที่ในกรุงเทพนี้นะในประเทศไทยนะที่ยังใช้น้ำจิ้มสูตรนี้นะ โดยปกติเขาก็จะใช้เป็นน้ำจิ้มสูตรที่เป็นแบบเป็นซอสพริกไปละเป็นแบบซอสพริกเยอะๆละซอสเยอะๆ
ลูกค้าที่มาต้อง แนะนำยังไงบ้างลูกค้าที่จะมาหน้าร้าน
ลูกค้าที่จะมาหน้าร้านก็ แนะนำให้ทานอะไรรองท้องมาก่อน <laughs> แต่ว่ารับรองว่าถ้าได้ทานแล้วอ่ะ หายโกรธ หายโกรธแน่ถ้าเกิดว่า บางทีมันมีข้อผิดพลาดอะไรหายโกรธอร่อยอร่อยจนหายโกรธจริงๆอร่อยจนหายโกรธก็ผมก็แนะนำว่าตอนนี้ไม่ได้ช้าขนาดนั้นแล้วนะครับแนะนำว่าอย่ามาชั่วโมงที่เป็นชั่วโมงทานข้าว หัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยประมาณ6 โมงถึง2 ทุ่มเนี่ยมันเป็นช่วงพีคไงถ้าหลัง2 ทุ่มเป็นต้นไปมันก็จะบางคือถ้าหิวจะจัดนี่ไม่แนะนำนะ
ก็เรียก
เพราะว่าเราผัดจานต่อจานจริงๆนะครับต่อให้ผัด8 คนแล้วก็ ก็มันก็จะต้องก็มีเวลา คือโบ๊ทไม่เอาหมูไปลวกก่อน ไม่เอากุ้งไปลวกก่อนไงโบ๊ทเอาหมูเนี่ยลงไปผัดกับน้ำมันเลยคั่วตอนนั้นเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้น้ำมันของหมูความหวานความนัวของเนื้อสัตว์เนี่ยมันยังอยู่มีกลิ่นมันยังมีอยู่ในกระทะ มันก็จะอร่อยกว่า ที่อื่นลดขั้นตอนคือเอาไปลวกไปต้มแล้วก็ผัดแป๊บเดียวพึ่งพึ่งพึ่งลดขั้นตอน
คือต้มไว้ลวกไว้เผื่อไว้แล้วก็เอามาผัด
ต้มไว้ ใช่
เจียว
บางทีมันอาจจะไม่ต่างกันมากนะมันก็ยังอร่อยแหละ แต่ว่ารู้สึกทำไม่ได้ทำไม่ลง ยอมผัดกระทะหนึ่ง1 นาที2 นาทียอม คือการที่ขายสุกี้จานหนึ่งไม่กี่บาท แล้วก็ใช้เวลานานต่อหนึ่งเตาเนี่ย มันไม่คุ้มทุนค่าแรงของคนงานอะไรเงี้ยแต่ว่าต่อให้มันเป็นทุนที่มากกว่า2 เท่า ช่างมัน คือพอต้นทุนมันสูงกำไรมันอาจจะน้อยนะแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันของมันอร่อย ลูกค้าชอบลูกค้ามา มันก็มีvolume ที่จะทำให้เราอยู่ได้อยู่ เอาความอร่อย เอาความอร่อย แล้วก็เหนื่อยหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าโบ๊ทเชื่อว่าของอร่อยไม่มีวันตาย มันมั่นคงกว่า แล้วก็ตั้งใจทำไปรังสรรค์อาหารไปให้อร่อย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  เตาหนึ่ง2 นาทีไม่เป็นไรครับ ก็ตั้งใจทำถ้าท่านใดที่เคยมาทานแล้วเจอประสบปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือโบ๊ทก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ คือไม่ได้มีเจตนาไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนั้นหรอก แล้วก็ทุกคำพูดหรือว่าทุกข้อติโบ๊ทเก็บมาแล้วแก้ไขตลอด บางอย่างเนี่ยโบ๊ทแก้ไขไม่ได้ทันทีต้องค่อยๆ ปรับ ก็ใช้เวลานิดหน่อย แต่ว่าคืออยากให้รู้ว่าจริงๆอะมีความตั้งใจจริง ๆ ครับทำไปจะเหลืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยคือโบ๊ทรู้สึกว่าเดิมโบ๊ทเคยตั้งเป้า ผัดสองคนวันหนึ่งอยากได้แค่เท่าเนี้ยนิดหน่อยกระจุกกระจิก แต่พอทำใหญ่ขึ้นเนี่ย ถามว่าหวังใหญ่ขึ้นไหมหวังมากขึ้นไหมมันหวังอยู่แล้วเราทำอะมันหวังอยู่แล้ว แต่ว่า มันไม่ใช่หวังแรกไงคืออยากให้ทุกคนมาแล้วได้ทานเดิมเราเคยอยากได้กระจุกกระจิกนี่ มันจะเหลือกระจุกกระจิกก็ได้ไม่เป็นไร
อยากรองรับความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
เฉย
ใช่ครับ เพิ่มเพราะว่าอยากรองรับความต้องการเฉยๆ แล้วก็อยากให้เร็ว เพราะว่าถ้ามีสองคนเนี่ยลูกค้ามานั่งเนี่ยเข้าพร้อมกันมื้อชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยเข้าพร้อมกันปึ้งเต็มร้านเลย คนหนึ่งรอเป็นชั่วโมงเลย ไอเราก็ไม่สบายใจก็เพิ่มดีกว่า
ลูกค้านี่มีส่วนในบางแอปพลิเคชันกับหน้าร้าน
คือตอนนี้เนี่ยหน้าร้านเป็นหลัก ส่วนใน Grab เนี่ยจะปิดเปิดบางช่วงที่ลูกค้าหน้าร้านน่ะน้อยแล้วถึงจะเปิด แต่ถ้าชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิด เพราะว่า
เราจะเคลียร์ลูกค้าหน้าร้านก่อน
ใช่ครับ ส่วนโทรศัพท์ ถ้าโทรสั่งเนี่ยอาจจะต้องโทรสั่งสักเที่ยงบ่ายอ่ะก่อนเปิดร้าน จะรับออเดอร์ไว้ให้
โทรสั่งได้ไหม
โทรสั่งได้ครับ แต่ว่าพอ4 โมงไปแล้วโบ๊ทเปิดร้านแล้วโบ๊ทจะไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วโบ๊ทก็จะมาโฟกัสที่ในครัว
ถ้าโทรสั่งเนี่ยต้องก่อนกี่โมง
โทรสั่งก่อน4 โมง
ก่อน4 โมงเย็น
เที่ยงถึง4 โมงครับ
เที่ยงถึง4 โมงเย็น
ใช่ครับ
อันนี้คือสั่งทางโทรศัพท์
ใช่ครับสั่งทางโทรศัพท์
โอเค ถ้าหลังจากนี้แล้วก็จะ
จะไม่ได้รับแล้วครับ
ไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ต้อง
อยู่ในครัว
เคลียร์ลูกค้าหน้าร้านอยู่ในครัว
ใช่
ตอนนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ตอนนี้เปิด 4 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนครับ
อยู่ที่
อยู่ที่โชคชัย 4 ซอย 90 ครับ
มายังไงเอ่ย
ถ้ามาจากลาดพร้าววังหินเจอแมคโคร เราเลี้ยวเข้าโชคชัย 4 เป็นซอยข้างๆแมคโครเลย ก็อยู่กลางซอยครับ อยู่ตรงร้านครัวพี่เล็กข้าวแกงหาดใหญ่
ถ้ามาทางช่องเฮสี่นะ
ถ้ามาทางโชคชัย 4 ตรงสุดซอยเลย ท้ายซอยโชคชัย 4 เนี่ยจะเป็นเซเว่นซ้ายมือ ให้เลี้ยวซ้าย เพื่อ
ซ้ายมือ
ให้เลี้ยวซ้ายตรงเซเว่น
เซเว่น
ซอยเนี้ยมันจะทะลุกับวังหินอีกทีหนึ่ง
ซอยสุดท้ายไหม
ใช่ครับ ซอยสุดท้ายรู้สึกจะเป็นซอย 83 ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย ร้านจะอยู่กลางซอยเลยครับ
ถ้ามาให้ถึงซอยโชคชัย4 83
มาใช่ครับมาให้ถึงซอยโชคชัย 4 83 แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงเซเว่นนะครับ
แล้วก็
ร้านก็จะอยู่กลางซอยเลย
ตัวเลขซอยอาจจะสับสนนิดหน่อย
ครับ ตรงนี้เนี่ยตัวเลขซอยจะสับสนนิดหน่อย คือพอซอย 83 เนี่ยมันเหมือนจะเป็นซอยสุดท้ายของโชคชัย 4 แล้ว แต่จริงๆแล้วพอเลี้ยวเข้ามาที่ 83 เนี่ยมันจะไล่ไป 85 87 แล้วร้านเนี่ยจะอยู่ตรง 90 พอดี โชคชัย 4 ซอย 90 ซึ่งซอยเนี่ยจะเป็นซอยที่เชื่อมระหว่างโชคชัย 4 กับวังหิน
โอเค
ครับ
ลาดพร้าววังหิน
ใช่ครับ
มีที่จอดรถ
ที่จอดรถจอดได้หน้าร้านเลย แล้วก็ซอยข้างร้านเนี่ย สามารถจอดได้ทั้งสองฝั่ง จะมีน้องคน รับรถอยู่ ตบไฟให้กระพริบไฟให้เขา เดี๋ยวเขาจะ โบกให้พาไปจอดครับ
โอเค
ไปแล้ว
ก็เสียให้เปรี้ยวอ่ะ